อ่ะสวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้นะครับก็จะมาขึ้นในหัวข้อเรื่องการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ นะนักเรียนดูนะครับ ก็ก่อนอื่นนักเรียนก็ต้องเข้าใจหลักการก่อนว่าหลักการในการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเป็นยังไงนะครับ จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับสมการนะครับ มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวนักเรียนมาดูหลักการกันนะครับ หลักการคือการทำให้ข้างใดข้างหนึ่งของอสมการเนี่ยเหลือตัวแปรเพียงตัวเดียว แล้วก็มีสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งนะครับ เช่น ถ้าเดิมเป็น สอง เอ็กซ์ นักเรียนก็ต้องต้องทำให้เป็น x นะครับ ถ้าเดิมนะครับเป็น สอง เอ็กซ์ บวก สี่ นักเรียนก็ต้องทำให้ด้านนั้นนะเหลือแค่ x อย่างเดียวนะนะครับ ก็คือย้าย สี่ ไปก่อน แล้วก็ค่อยเอา สอง ออกจาก x นะครับ วิธีการก็ทำได้นะครับ ด้วยการบวกลบอสมการด้วยจำนวน เอ่อ ด้วยจำนวนจริงที่เท่ากันนะครับ ทั้งสองข้างของอสมการ เช่นนะครับ สมมุตินักเรียนเดิมนักเรียนมี x นะครับ บวก สี่ น้อยกว่า สาม นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนต้องการให้ สี่ มันย้ายข้างไปทางขวาถูกไหมนะครับ ก็คือเราต้องทำให้เหลือ x ตัวเดียวใช่ไหมครับ เพราะนั้นแปลว่านักเรียนต้องเอา สี่ ที่บวก สี่ ตรงนี้ให้มันหายไปนะครับ วิธีการนักเรียนก็ใช้วิธีการอะไรครับ เอาจำนวนจริง ที่เท่ากันลบออกจากทั้งสองข้างของอสมการนะครับ ก็คือเขาบอกว่าใช้การบวกก็ได้ลบก็ได้ ในที่นี้ต้องใช้การลบเพื่อให้ สี่ มันหายไปถูกไหมนะครับนักเรียนก็ลบ สี่ ด้านซ้าย นะครับ เช่นเดียวกันนักเรียนก็ต้องอะไรครับ ลบ สี่ ด้านขวาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น บวก สี่ กับลบ สี่ มันจะกลายเป็นศูนย์พอดีใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นด้านซ้ายเรียนจะเหลือ x แค่ตัวเดียวแล้วครับ แล้วก็ด้านขวานักเรียนก็จะเหลือ สาม ลบ สี่ ก็ได้ลบ หนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนจบนักเรียนก็จะได้อย่างที่เรียนต้องการละ ก็คือสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรเป็นหนึ่งนะครับ ตอนจบนักเรียนได้ละ x มีค่าน้อยกว่าหรือ เอ้ย โทษที x มีค่าน้อยกว่าลบหนึ่ง นะครับ ทีนี้นะครับ นักเรียนต้องสังเกตนิดนึงนะครับว่า ตอนนี้เราใช้การลบใช่ไหมนะครับ สมมุติถ้าเกิดโจทย์มันเป็น x ลบสี่น้อยกว่าสาม นะครับ แปลว่านักเรียนก็ต้องบวกสี่เข้าทั้งสองข้างของอสมการนะครับ เพราะนั้นใช้การบวกการลบก็ต้องดูด้วยว่านักเรียนต้องการกำจัดเลขอะไร ถ้ามันเป็นบวกสี่อยู่นักเรียนจะกำจัดบวกสี่เนี่ยก็ต้องเอาลบสี่นะครับ บวกเข้าไปทั้งสองข้าง หรือเราเรียกว่าเอาลบสี่หรือว่าสี่เป็นลบทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ ก็ความหมายเดียวกันนะครับ ทีนี้นักเรียนดูนะนะครับ เปรียบเทียบประโยคนี้นะครับ x บวกสี่น้อยกว่าสาม เริ่มต้นจากประโยคนี้นะนะครับ x บวกสี่น้อยกว่าสาม นะครับ ถ้าเกิดนักเรียน ตัดตรงบวกสี่กับลบสี่ออกนะครับนี่เห็นไหมนะครับ ตรงนี้ตัดออก เพราะมันเป็นศูนย์อยู่แล้ว นักเรียนจะเหลือแค่ x ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ แล้วนักเรียนก็จะเหลือแค่สามลบสี่ด้านขวามือถูกไหมนะครับ มองดูผิวเผินเหมือนอะไรครับ เหมือนบวกสี่ตัวนี้ย้ายไปขวามือใช่ไหมครับ กลายไปเป็นลบสี่ นะครับ บวกย้ายไปเป็นลบ เหมือนเวลาเราย้ายข้างตัวเลขธรรมดานะครับ ย้ายจากด้านซ้ายไปด้านขวาหรือจากขวามาซ้ายนะครับ ก็เปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกเป็นลบหรือจากลบเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการของการ บวกหรือลบจำนวนจริงที่เท่ากันทั้งสองข้างของอสมการจริงๆแล้วก็คือการย้ายข้างที่นักเรียนคุ้นชินกันนั่นเองนะครับ ย้ายข้างแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้ามนะครับ จากบวกเป็นลบหรือจากลบเป็นบวกนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ ใช้การบวกแล้วก็การลบนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้อีกอันนึงนะครับที่เนี่ยใช้คือใช้การคูณกับการหาร นะครับ การคูณกับการหารอสมการด้วยจำนวนจริงที่เท่ากัน ทีนี้ต้องคิดไว้อย่างหนึ่งว่านะครับจำนวนที่เอาไปคูณหรือหารเนี่ยนะครับเป็นศูนย์ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นการหารแน่แน่นอนอยู่แล้วนะครับนักเรียนเอาศูนย์ไปหารส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะนั้นจบเลยนะครับศูนย์เอาไปหารไม่ได้นะครับ คูณก็ไม่ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะเดิมนะครับดูนะ สี่มากกว่าอะไรครับ มากกว่าหนึ่งถูกไหม ถ้าเรียนเอาศูนย์ไปคูณปุ๊บกลายเป็นอะไรศูนย์คูณทั้งสองข้าง อันนี้จะเป็นศูนย์ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ นักเรียนว่าเครื่องหมายมันเป็นไงครับ มันยังคงเป็นเครื่องหมายมากกว่าไหมไม่แล้วมันจะกลายเป็นอะไรครับศูนย์เท่ากับศูนย์มันจะกลายเป็นสมการทันที เพราะนั้นอสมการเรียนจะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่า วิธีการที่เราจะทำนะครับ คูณได้หารได้ แต่จำนวนที่เอาไปคูณแล้วก็หารต้องไม่ใช่ศูนย์นะครับ ต้องไม่ใช่ศูนย์ ทีนี้ การใช้การคูณการหารก็มี ส่วนที่สำคัญอีกอันนึงนะครับ ที่นักเรียนต้องรู้ไว้นะครับ ก็คือนักเรียนต้องแยกกรณีครับนักเรียน นักเรียนสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับอ่ะสมมติดูนะ เอาเอาเอาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่สี่มากกว่าหนึ่งนี่แหละนะครับ ถ้านักเรียนเอาห้าคูณเป็นไงครับ อันนี้เอาห้าคูณนะห้าสี่ได้อะไรครับ ห้าสี่ได้อะไรยี่สิบ นะครับห้าคูณหนึ่งได้อะไรได้ห้ายี่สิบยังคงมากกว่าห้าไหมครับ ยังคงมากกว่า อันนี้คือเอาห้าคูณนะ นะครับอ่ะเอาใหม่ เปลี่ยนใหม่เอาลบห้าคูณ ลบห้าคูณสี่ได้อะไรครับ ลบยี่สิบ ลบห้าคูณหนึ่งได้อะไรครับลบห้า อ่ะทีนี้นักเรียนดูนะ ลบยี่สิบกับลบห้าเนี่ยอะไรมากกว่ากัน นะครับติดหนี้ยี่สิบบาทกับติดหนี้ห้าบาทอะไรมากกว่ากัน นะครับเพราะนั้นลบยี่สิบก็น้อยกว่าอะไรครับน้อยกว่าลบห้าลบห้ามากกว่าก็แปลว่าเครื่องหมายมันกลายเป็นอย่างนี้แล้วนักเรียน นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าการคูณด้วยจำนวนจริงบวกกับจำนวนจริงลบมันให้ผลที่ทำไมครับแตกต่างกันถูกไหมถ้าเกิดนักเรียนคูณด้วยจำนวนจริงบวกนะครับแปลว่าเครื่องหมายของอสมการทำไมครับยังคงเดิมเนาะนะครับเดิมเคยมากกว่าก็ยังคงมากกว่าอยู่ยี่สิบยังคงมากกว่าห้าอยู่อันนี้คือคูณด้วยจำนวนจริงบวกก็คือคูณได้ห้าตะกี้เราพูดกันใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเล่นคูณได้ลบห้าเป็นไงครับ เครื่องหมายมันทำไมครับกลับด้านนะครับเราจะไม่พูดว่าเปลี่ยนเป็นตรงข้ามนะเราจะพูดว่ากลับด้านนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วเครื่องหมายตรงข้ามของเครื่องหมายมากกว่าคือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับเราจะไม่บอกเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะครับนะเราจะบอกว่ากลับด้านของเครื่องหมายนะครับนักเรียนดูนะเห็นไหม นะครับ จำนวนจริงนะครับมันประกอบด้วยอะไรครับ อย่างนี้เนาะนะครับเส้นจำนวนทั้งเส้นถูกไหมนะครับจำนวนจริงประกอบด้วยเส้นจำนวนทั้งเส้นนะครับศูนย์เราบอกว่าเอาไม่เอาไม่เอาละศูนย์เอาไปคูณไม่ได้เพราะนั้นก็เหลือแค่จำนวนจริงบวกกับจำนวนจริงลบเพราะนั้นเท่ากับนักเรียนก็ต้องแยกกรณีออกเป็นสองกรณีถูกไหมนะครับกรณีที่นักเรียนคูณด้วยจำนวนจริงบวกเครื่องหมายของอสมการไม่เปลี่ยน นะครับไม่เปลี่ยน นะครับ ถ้าเกิดกรณีนักเรียนคูณหารด้วยของอสมการนะครับด้วยจำนวนจริงบวกเครื่องหมายของอสมการไม่เปลี่ยนนะครับเหมือนเดิมยี่สิบยังคงมากกว่าห้าเหมือนเดิมนะครับแต่กรณีที่เกิดนักเรียนคูณหรือหารอสมการด้วยจำนวนจริงลบนะครับก็กรณีที่เอาคูณลบห้าคูณเห็นไหมนะครับเครื่องหมายอสมการจะกลับด้านทันทีนะครับจะเปลี่ยนแปลงดังนี้นะครับเปลี่ยนแปลงดังนี้อ่ะนะครับจริงๆก็คือคำว่ากลับด้านเองนะครับดูนะอ่ะครูเขียนทับไปแล้วมองเห็นไหมนะครับมากกว่าไปเป็นน้อยกว่าน้อยกว่าไปเป็นมากกว่า มากกว่าหรือเท่ากับก็เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับแล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับก็เป็นมากกว่าหรือเท่ากับเราเรียกมันว่า กลับด้าน นะครับกรณีถ้าคูณหารด้วยจำนวนลบนะเครื่องหมายอสมการกลับด้านนะครับแค่นั้นเองนะครับโอเคไหม นะครับ อ่ะนักเรียนก็จดใส่สมุดให้เรียบร้อยนะครับ สองคนนะครับภาคินแล้วก็ใครนะ เอ่อครูจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวนะชื่ออะไรนะ เอ่อ มีสองคนที่ที่เรียนออนไลน์เนาะอีกคนนึง เดี๋ยวนะชื่อ ตายละคุณลืม ตึ๊ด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  อ่ะ <laughs> จำไม่ได้นะฮะ ที่ที่แจ้งไว้ว่าเรียนออนไลน์เนาะนะครับมีสองคนน่ะนะครับห้องสิบสอง นะครับ อ่ะนั่นแหละนักเรียนก็ นะครับจดใส่สมุดให้เรียบร้อยเนาะนะครับเดี๋ยวเวลาครูบอกนักเรียนมาโรงเรียนแล้วครูเรียกตรวจนะครับนักเรียนจะได้มีส่งนะครับเพราะว่ามันมีคะแนนสมุดด้วยนะครับ โอเคนะนะครับก็ย้ำอีกนิดนึงนะครับถ้าบวกลบนะครับก็คือเทียบเท่ากับการย้ายข้างจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวกอันเนี้ย นักเรียนไม่ต้อง ไม่ต้องกลับเครื่องหมายใดๆนะครับแต่ถ้าเกิดคูณหารนะครับด้วยด้วยอ่าของอสมการด้วยจำนวนจริงเท่ากันเนี่ยนักเรียนก็ต้องกลับเครื่องหมายนะครับทีนี้ มันก็ยังเทียบเท่าการย้ายข้างอยู่กับนักเรียนคูณหารนะคูณอ่าดูนะ สี่ เอ็กซ์ มากกว่าสาม ใช่ครับถ้าเกิดนักเรียนมองเป็นการย้ายข้างแทนนะครับถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดครูจะทำให้เป็น x ครูต้องเอาสี่หารทั้งสองข้างถูกไหมนะครับการเอาสี่หารทั้งสองข้างครูไม่ต้องกลับเครื่องหมายถูกไหมเพราะว่าสี่เป็นจำนวนจริงบวกถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเรียนเทียบมองเป็นการย้ายข้างนี่ก็ต้องดูว่าตัวที่เรียนย้ายคือเลขอะไรถ้าเกิดตัวที่เรียนย้ายเป็นเลขที่เป็นจำนวนจริงบวกนักเรียนก็ไม่ต้องกลับข้าง x ก็มากกว่าสามส่วนสี่ นะครับ จะมองเป็นเอาสี่ไปหารทั้งสองข้างก็ได้หรือจะมองเอาสี่ย้ายไปหารก็ได้คูณกับ x อยู่ก็ย้ายไปเป็นหารถ้าหารอยู่ก็ย้ายไปเป็นคูณเหมือนปกติเลยนะครับโอเคไหมเดี๋ยวค่อยไปดูตอนตัวอย่างกันนะนะครับแล้วนักเรียนจะได้เห็นนะครับว่า มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับอันนี้สำคัญมากนะ สองจุดสอง นะครับที่นักเรียนจะผิดนะครับก็คือเวลานักเรียนเอาคูณหารอสมการโดยจำนวนจริงลบแล้วนักเรียนก็ลืมกลับเครื่องหมายนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเรียนได้คำตอบมันก็จะผิดทันทีนะครับ อ่ะดูต่อนะครับ มาดูตัวอย่างการแก้อสมการนะครับ มาดูตัวอย่างที่หนึ่ง เอาเบสิกก่อนเลยง่ายๆนะครับ ลบ ห้า y บวก สาม น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด นะครับ เพนนักเรียนเห็นงี้หลักการก็คือเราบอกแล้วไงครับ ต้องทำให้เป็นเลยครับ ตอนจบนักเรียนได้ y ใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่านักเรียนก็ต้องกำจัดนะครับ กำจัดทุกอย่างที่นะครับ เพื่อให้มันเหลือ y ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นนักเรียนก็ต้องกำจัดตัวที่ไกลก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็บวกสามถูกไหมนะครับลบห้ามันคูณอยู่กับ y อยู่นะครับ ก็ทำตัว t สุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ย้ายบวกสามก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดนักเรียนมองเป็นการย้ายข้าง นักเรียนก็บวกสามก็บอกย้ายไปเป็นอะไร ลบสาม แต่ถ้าเกิดนักเรียนมองด้วยการบวกจำนวนที่เท่ากัน หรือการลบด้วยจำนวนเท่ากัน นักเรียนก็เหมือนเอาลบสามมาบวกเข้าทั้งสองข้างนะครับ หรือเอาสามมาลบเข้าทั้งสองข้างก็ได้นะครับ อ่ะมาดูนะครับ นะครับ ครูจะทำแบบวิธีปกติก่อนเนาะนะครับ ใช้สมบัตินะครับของจำนวนจริงเนาะนะครับ ครูก็บอกว่า สมบัติของการไม่เท่ากันนะนะครับ ครูก็จะเอาลบสามไปบวกเข้าทั้งสองข้างนะครับ การบวกด้วยลบสามทั้งสองข้าง หรือการเอาสามไปลบทั้งออกทั้งสองข้าง ก็คือเรื่องเดียวกันนะนะครับ การบวก กับการลบคือเรื่องเดียวกันนะครับ เพราะว่าการลบคือการบวกด้วยจำนวนจริงที่ตรงข้ามแค่นั้นเองนะครับ นะอ่ะเพราะฉะนั้นดูต่อนะครับอ่ะนักเรียนครูเอาลบสามไป ไป ไปบวกเข้าทั้งสองข้างนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นศูนย์แล้วเห็นไหม เห็นไหมนะครับมันจะกลายเป็นศูนย์แล้ว ก็จะเหลือแค่ลบ ห้า y ด้านซ้ายละ ด้านขวามือนักเรียนก็บวกลบเลขให้เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือ สิบห้า นะครับ เครื่องหมายไม่เปลี่ยนนะครับ บวกลบนะครับ ไม่ว่าจำจำนวนจริงที่เอาไปบวกจะเป็นเป็นบวกเป็นลบก็ไม่เปลี่ยนนะครับ จะจะมีจะจะกลับเครื่องหมายก็ต่อเมื่อนะครับ คูณหารด้วยจำนวนจริงลบเท่านั้นจำไว้เลยนะนะครับ อ่ะครูได้อย่างนี้ครับ ลบ ห้า y น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า นะครับ ทีนี้นักเรียนต้องเอาอะไรไปหารตลอดอ่ะนักเรียนต้องนึกตามคุณนะนะ ถ้าเกิดนักเรียนต้องจะเอาให้เหลือ y เฉยๆนักเรียนเอาอะไรไปหารตลอดครับ ก็ต้องเอาลบห้าไปหารตลอดถูกไหมลบห้าหาร เวลาหารตลอดคือหมายถึงหารทั้งสองข้างของอสมการนั่นเองนะครับครูต้องเอาลบห้าไปหารทั้งสองข้าง ทีนี้ครูลบห้าไปหารนะนะครับ ทีนี้จำนวนที่เอาครูไปหารลบห้าเนี่ยเป็นจำนวนจริงลบถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายอสมการก็ต้องทำไมครับ กลับด้านนะครับอ่ะดูนะ เห็นไหมนะครับ การหารด้วยลบห้าทั้งสองข้างก็คือการคูณด้วยลบหนึ่งส่วนห้าทั้งสองข้าง เรื่องเดียวกันนะครับ เหมือนกันนะครับ คูณกับหารคือเรื่องเดียวกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นครูก็ เอาลบหนึ่งส่วนห้าคูณทั้งสองข้าง หรือจะเรียกว่าหารเอาลบห้าไปหารทั้งสองข้างก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดพูดภาษาคณิตศาสตร์เนี่ย เขาจะพูดการบวกกับการคูณนะครับ จะไม่พูดลบกับหารนะนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเหลืออย่างนี้นะนะครับ อย่างนี้เนาะนะครับ อันนี้ทำแบบละเอียดนะ เดี๋ยวเวลาทำจริงเนี่ยก็ทำแบบย้ายข้างถูกไหม นะครับ อ่ะเพราะนั้นตรงนี้ลบหนึ่งส่วนห้ากับตรงลบห้าตรงนี้ก็ทำไมครับ คูณกันก็เป็นหนึ่งนะครับ เหลือ y ตัวเดียวแล้วนะครับ ฝั่งขวานักเรียนก็ได้แหละ ลบสามใช่ไหมครับ เพราะนั้นตอนจบนักเรียนจะได้อย่างนี้ครับ เห็นไหมสังเกตดีๆนะตรงนี้เห็นไหมเขาบอกให้กลับด้านเครื่องหมายนะครับตรงนี้เดิมเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับกลับด้านมันซะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับนะครับนี่คือส่วนบรรทัดที่สำคัญนะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าตัวที่เอาไปคูณหรือหารด้วยจำนวนจริงลบตรงนี้นะครับนักเรียนต้องกลับเครื่องหมายที่บรรทัดนั้นทันที นะครับพอกลับเสร็จเรียนได้อย่างนี้นะครับ y มากกว่าหรือเท่ากับลบสามนี่เป็นคำตอบละนะครับนักเรียนจะตอบเป็นในรูปนี้ที่เป็นอะไรครับประโยคสัญลักษณ์หรือจะตอบเป็นกราฟนะครับถ้ากราฟเป็นไงนะครับมากกว่าหรือเท่ากับลบสามก็ทำไมครับนักเรียนเขียนลบสามใช่ไหม นะครับแล้วนักเรียนก็วงกลมทึบมากกว่าหรือเท่ากับนั่นก็ไปทางขวาอันนี้คือกราฟนะครับถ้าเป็นช่วงเขียนไงครับ ลบสาม infinite ถูกไหมอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราเอาตั้งแต่ลบสามแปลว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นวงเล็บเหลี่ยม นะครับแล้วก็ไปถึงไม่สิ้นสุดไปทางขวา ก็ยาวเลยนะครับอันนี้คือการเขียน ช่วงนะครับถ้าเขียนเซตเขียนไง y เป็นสมาชิกของ r โดยที่อะไรครับ y มากกว่าหรือเท่ากับลบสามเพราะตัวแปรมันเป็น y เราจะไม่เขียนตัวแปร x นะถ้าเป็นตัวแปรเป็น y ทีนี้เออนักเรียนอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมถึงเป็นจำนวนจริงล่ะครับเขาไม่เห็นบอกอะไรเลยมาเมื่อไหร่ก็ตามถ้าโจทย์ไม่ได้ระบุอะไรเลยนะครับว่าให้ y เป็นอะไรนั่นหมายถึงให้ y เป็นจำนวนจริงเป็นข้อตกลงกันนะนะครับแต่ถ้าเกิดเขาระบุว่าเอ้ย y เป็นจำนวนนับ y เป็นจำนวนจริงบวก y เป็นจำนวนเต็มบวกอันนั้นก็ตามที่เขาระบุนะครับแต่ถ้าเขาไม่ระบุอะไรไม่บอกอะไรให้นักเรียนรู้ไว้ว่าเขากำลังหมายถึงว่ามันเป็นจำนวนจริงนะครับตอนจบเนี่ยได้เท่านี้ละนะครับ คำตอบสมการนี้คือจำนวนจริงทุกจำนวนตั้งแต่ลบสามขึ้นไป โอเคนะ อ่ะจดที่เรียบร้อยนะครับเวลานักเรียนจดนักเรียนก็ pause นะครับเพราะว่าคลิปเนี่ยมันจะไม่ถึงสี่สิบนาทีที่เพื่อนเรียนนะนะครับก็จะ ส่วนนักเรียนก็จะมีจังหวะที่นักเรียนได้จดเหมือนเพื่อนนะครับเพื่อนในห้องจด นักเรียนก็ pause คลิปไว้นะครับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรียนก็จะใกล้ๆเคียงกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับตัวอย่างที่สองนะครับมาดูตัวอย่างที่สองอ่ะมาดูอย่างที่หนึ่งตอนก่อนนะครับครูจะทำให้ดูวิธีการย้ายข้างทำแบบตะเกียนะครับย้ายข้างเดิมบวกสาม นะครับนักเรียนจะย้ายบวกสามไปทางขวามือใช่ไหมเมื่อไหร่ย้ายข้างก็ตามต้องเปลี่ยนเครื่องหมายใช่ไหมครับจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวกจากคูณเป็นหารจากหารเป็นคูณนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้บวกสามก็ต้องย้ายไปเป็นลบสาม นักเรียนจะได้แบบนี้ เห็นไหมนี่ทำแบบย้ายข้างนะครับ ลบ ห้า y น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบห้านะครับลบห้า คูณอยู่กับ y นะครับลบ ห้า y นี่คือแปลว่าลบห้าคูณอยู่กับ y ก็ต้องย้ายไปเป็นอะไรครับย้ายไปหารคูณย้ายไปหารนะครับแต่เผอิญตัวที่ย้ายไปหารมันเป็นจำนวนจริงลบนะครับเมื่อไหร่ก็ตามพอเป็นคูณหารนักเรียนต้องคิดแล้วนะครับต้องระวังแล้วว่าตัวที่ย้ายหรือตัวที่เปลี่ยนแปลงเป็นอะไรนะครับนะถ้าเป็นจำนวนจริงลบเมื่อไหร่ก็ตามต้องคิดเรื่องการเปลี่ยนเครื่องหมายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอบรรทัดที่นักเรียนย้าย นะครับนักเรียนก็กลับเครื่องหมายซะเห็นป่ะจากน้อยกว่าหรือเท่ากับเป็นมากกว่าหรือเท่ากับก็จบตอนจบก็ได้ y มากกว่าหรือเท่ากับลบสามเวลาเราทำจริงๆเรามักจะทำวิธีนี้ถูกไหมนะครับเราจะไม่ทำวิธี <laughs> อันนั้นนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเสียเวลา นะครับนะแต่ให้รู้ไว้ว่าถ้าเราเรียนเลขแบบเข้าใจเราต้องรู้ไว้ว่าไอ้การย้ายข้างอ่ะมันไม่มีในโลกนี้หรอกนะครับที่มันย้ายข้างมันคือเกิดจากการบวกลบจำนวนที่เท่ากันคูณหารด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้าง นะครับ โอเคนะอ่ะเพราะนั้นคำตอบก็เหมือนเดิมจำนวนจริงทุกจำนวนตั้งแต่ลบสามขึ้นไป นะครับ นะตัวอย่างที่หนึ่งผมทำให้ดูสองวิธีเนาะเวลาทำจริงๆเราทำเลือกทำวิธีเดียวพอนะครับแล้วเราก็มาจะทำวิธีหลังนี่แหละนะครับ โอเคนะเข้าใจเรื่องการกลับด้านของเครื่องหมายแล้วนะนะครับให้ระวังนะครับอ่ะต่อนะครับเด็กๆ <coughs> นะครับมาดูตัวอย่างที่สองบ้างนะครับตัวอย่างแรกนั่นเองจะเห็นว่าทำไม y มันอยู่ฝั่งเดียวใช่ไหมตัวแปรอยู่ฝั่งเดียวพอมาตัวอย่างที่สองเป็นไงครับตัวแปรอยู่ทั้งสองด้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรียนก็คือทำไมครับ ย้ายมันให้ไปอยู่ข้างเดียวกันซะตัวแปรนะครับแล้วก็ทำให้มันเหลือ x ตัวเดียวนะครับ นะครับตัวเลขก็ไว้ขวามือนะครับอ่ะมาดูนะครับทำยังไงนะครับ นะครับ เริ่มต้นนักเรียนมันมีห้ากับมีสองใช่ไหมนะครับส่วนเศษส่วนเราไม่ชอบอยู่แล้วนะครับส่วนไม่ชอบอยู่แล้วเพราะนั้นก็พยายามทำให้มันนะครับส่วนมันหายไปเพราะนั้นมีห้ากับมีสองนักเรียนก็ถ้าจะทำให้มันถ้าเกิดได้เราห้าคูณเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับมันจะส่วนข้างล่างมันจะหายไปแต่ฝั่งขวามันไม่หายนะครับถ้าเรียกเอาสองคูณฝั่งขวาก็จะหายไปแต่ฝั่งซ้ายมันก็จะไม่หายเพราะนั้นที่จะทำให้หายได้ก็ต้องเอาตัวที่เป็นอะไรครับคอรนอไปคูณนะครับคอรนอห้ากับสองคือสิบนะครับเพราะฉะนั้นสิบตัวนี้ก็ถ้าเรียนคูณเข้าไปปุ๊บทีเดียวมันก็ทำไมครับส่วนจะหายไปหมดนะครับสิบคูณทั้งสองข้างอย่างนี้นะครับสิบคูณเข้าไปเป็นไง นะครับสิบตัดกับห้าได้อะไร ได้สอง ใช่ไหมครับสองตัดกับสิบได้อะไรได้ห้านะครับก็แปลว่าเรียนก็เอาตัวเนี้ย นะครับคูณเข้าไปทีนี้เวลาคูณนักเรียนต้องคูณเหมือนเปรียบเสมือนมีวงเล็บอย่างนี้นะนะครับคูณเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะเห็นปะนะครับเหมือนมีวงเล็บแบบนี้นะครับต่อให้ไม่เขียนไว้ความหมายเดียวกันกับการมีวงเล็บนะครับนักเรียนจะได้อันนี้ทีนี้เรียนสังเกตดูดีๆสินะครับมันคือการคูณไขว้ปะ เห็นปะ เจ็ด เอ็กซ์ บวกสองกับสอง คูณกันเห็นไหม เจ็ด เอ็กซ์ บวกสองคูณกับสอง มันก็คือการคูณไขว้ ห้ากับ สี่ เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เห็นไหมห้ากับ สี่ เอ็กซ์ ลบหนึ่งก็เหมือนการคูณไขว้มันจะคูณไขว้แบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อทำไมครับจำนวนที่เรียนคูณไขว้ไม่ใช่ครับไม่ใช่จำนวนจริงลบเพราะอะไรก็ตามถ้ามันเป็นจำนวนจริงลบแปลว่าอะไร แปลว่าเนยต้องกลับเครื่องหมายนะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูดีๆนะครับเพราะฉะนั้นเรียนก็กระจายเข้าไปนะครับ สิบสี่ เอ็กซ์ บวกสี่กับ ยี่สิบ เอ็กซ์ ลบห้านะครับทีนี้ครูบอกแล้วว่าทำไมครับต้องทำให้ x มันอยู่ด้านเดียวกันตอนนี้ สิบสี่ เอ็กซ์ อยู่ซ้าย ยี่สิบ เอ็กซ์ อยู่ขวานั่นก็ต้องย้ายไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับจะย้าย สิบสี่ เอ็กซ์ ไปฝั่งขวาก็ได้ ย้าย ยี่สิบ เอ็กซ์ มาฝั่งซ้ายก็ได้แต่โดยทั่วไปครูบอกแล้วว่าทำไมครับมักจะเอาตัวแปรไว้ซ้ายแล้วก็อะไรครับตัวเลขไว้ขวานะครับอ่ะครูย้ายแบบนี้นะ ยี่สิบ เอ็กซ์ เดิมเป็นบวก ยี่สิบ เอ็กซ์ ก็ย้ายไปเป็นลบ <coughs> ยี่สิบ เอ็กซ์ พอย้ายข้างถูกไหมกลับเครื่องหมายนะครับ จากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวกนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ เพราะนั้นครูได้ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ลบ หก x ด้านขวามือก็เห็นไหมบวกสี่ก็ย้ายไปเป็นลบสี่เห็นไหมบวกสี่ย้ายไปเป็นลบสี่ ยี่สิบ x ย้ายไปเป็นลบ ยี่สิบ x นะครับ เห็นไหมครับ อ่ะคิดเลขนะครับลบ หก x มากกว่าลบ เก้านะครับลบห้าลบสี่ได้ลบเก้าทีนี้นักเรียนก็จะหาย้ายไปแล้วใช่ไหมลบหกคูณอยู่กับ x ใช่ไหมครับ นะครับนักเรียนจะย้ายก็ต้องย้ายไปหารถูกไหมคูณย้ายไปไปหารถูกไหมแต่นักเรียนต้องกลับเครื่องหมาย ถูกไหมครับกลับไม่กลับครับ กลับนะกลับนะเพราะว่าตัวที่นักเรียนย้ายคือลบหกนักเรียนสนใจตัวเดียวที่นักเรียนย้ายนั่นแหละนะครับถ้ามันเป็นลบก็ ให้กลับเครื่องหมายเพราะนั้นแปลว่า x ตัวนี้นะครับตอนจบเราจะได้ x ทำไมครับจากมากกว่ากลายเป็นน้อยกว่ากลับด้านครูบอกแล้วใช่ป่ะมากกว่าเป็นน้อยกว่าน้อยกว่าเป็นมากกว่ามากกว่าหรือเท่ากับเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับเป็นมากกว่าหรือเท่ากับอันนี้เขาเรียกว่าการกลับด้านเครื่องหมายนะครับเท่ากับเป็นไม่เท่ากับไม่มีนะไม่เท่ากับเป็นเท่ากับก็ไม่มีนะครับไม่ใช่นะมีแค่สี่อันนี้นะนะครับ เพราะว่า ตัวที่เราคูณหารจะเป็นจำนวนจริงบวกกับลบเท่านั้นนะครับ อ่าเพราะนั้นก็ได้นี้นะครับกลับเครื่องหมายละเห็นไหมมากกว่าไปเป็นน้อยกว่านะครับทีนี้ลบเก้า ต้องระวังดีๆนะนักเรียนบางคนชอบอย่างนี้นะครับลบ หก x มากกว่าลบเก้าพอนักเรียนย้ายข้างไปปุ๊บนักเรียนกลับเครื่องหมายจริงแต่ลบหกนักเรียนบอกย้ายจากลบเป็นเปลี่ยนจากลบเป็นบวกไม่เกี่ยวเลยนะนักเรียนนะครับลบเป็นบวกบวกเป็นลบนั่นคือการบวกการลบเท่านั้นนะครับถ้าเกิดคูณหารนักเรียนตัวไหนก็ย้ายตัวนั้นนะครับ นะครับไม่เกี่ยวกับการว่าเปลี่ยนจากบวกเป็นลบแล้วนะเพราะมันคือคูณจากคูณย้ายไปเป็นหารนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยจะได้แบบนี้นะนะครับ ใครเขียนจากลบหกเป็นบวกหกเนี่ยผิดไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ x อะไรครับ น้อยกว่าเก้าส่วนหกใช่ไหม เพราะนั้นเก้าส่วนหกทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็สามส่วนสอง นะครับเพราะในเวลาทำก็พยายามทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นะครับคำตอบข้อนี้คืออะไรครับ x มีค่าน้อยกว่าสามส่วนสอง นะครับจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าสามส่วนสองถ้านักเรียนเขียนกราฟก็เป็นอะไรครับนักเรียนก็เขียนสามส่วนสองหรือ หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะครับน้อยกว่าสามส่วนสองแปลว่าอะไร สามส่วนสองได้ไหมไม่ได้ถ้าน้อยกว่าเพราะนั้นก็แปลว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นวงกลมโปร่งชี้ไปทางไหนก็ชี้ไปทางซ้าย เพราะว่ามันน้อยกว่าสามส่วนสองนะครับ ถ้ามัน มากกว่าก็ต้องไปทางขวานะครับทีนี้เวลาเขียนน้อยกว่าสามส่วนสองเวลาเขียนช่วงเขียนยังไงนะครับฝ่ายไปซ้ายสุดแปลว่าซ้ายสุดคืออะไรลบ infinity ถูกไหมขวาสุดคืออะไรขวาสุดคือสามส่วนสองแต่ไม่เอาสามส่วนสองก็ต้องเป็นวงเล็บ โค้งแบบนี้ลบ infinite ต้องเป็นโค้งอยู่แล้วเพราะครูบอกแล้วว่าถ้าเมื่อไหร่เป็น infinite หรือหรือลบ infinite นะครับ infinity เนี่ยนะครับ เราจะบอกว่าทำไมครับเราไม่รู้หรอกว่าจุดสิ้นสุดมันคืออะไรไปทางซ้ายสิ้นสุดที่ไหนไม่รู้นะครับเพราะนั้นเราไม่สามารถใส่วงเล็บเหลี่ยมได้นะครับถ้าใส่วงเล็บเหลี่ยมว่าเรารู้จุดปลายนะครับ นี่คือการเขียนช่วงนะครับ ถ้าเซตก็อะไรครับ x อะไรครับ เป็นสมาชิกของ R โดยที่อะไรครับ x น้อยกว่าอะไรครับสามส่วนสองก็เขียนตรงๆแบบนี้เลย นะครับ โอเคไหม นะครับ อ่ะอีกสักหนึ่งข้อไหม นะครับอ่ะทีนี้ตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่ะ ตรงนี้นิดนึงนะ สิบสี่ x บวกสี่มากกว่า ยี่สิบ x ลบห้านะครับตรงนี้นะเห็นไหมถ้านักเรียนย้ายไปทางขวาเห็นไหมครูบอกว่าย้ายไปย้ายไปซ้ายก็ได้ย้ายไปขวาก็ได้ถ้าคุณนักเรียนย้าย สิบสี่ x ไปทางขวานะครับ สิบสี่ x ก็ย้ายไปเป็นลบ สิบสี่ x ใช่ไหมนะครับนี่ก็จะได้อะไรครับ เก้า มากกว่า หก x ใช่ไหมครับทีนี้ตัวที่เรียนย้ายจะเป็นเลขหกละ นะครับหกย้ายไปเครื่องหมายก็ไม่เปลี่ยนถูกไหมก็ยังคงเป็นเครื่องหมายเดิม นะครับมันก็ได้อะไรครับสามส่วนสองมากกว่า x นะครับตัวนี้สองตัวนี้ความหมายเดียวกันถูกไหม x น้อยกว่าสามส่วนสองกับสามส่วนสองมากกว่า x ถ้าเรียนอ่านจากขวาไปซ้ายตรงนี้ ถ้าเรียนอ่านจากขวาไปซ้ายก็คือ x น้อยกว่าสามส่วนสอง ความหมายเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนทำแบบนี้ก็ได้นะครับนะสำคัญคือทำให้ถูกต้องและ ถูกต้องในหลักการนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตัวอย่างที่สองจบแค่นี้นะนะครับ อ่ะอีกข้อหนึ่งนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ อ่าเล่นดูนะครับ x ส่วนสี่ลบ ห้า x บวกแปดส่วนหกมากกว่า สอง x ลบเก้าส่วนสามนะครับอ่ะคอรนอคืออะไรเหมือนเดิมนะครูบอกว่ามีสี่มีหกมีสามใช่ไหมครับเราอยากให้ส่วนมันหายไปทั้งหมดเราก็ต้องเอาคอรนอคูณอ่ะนักเรียนคิดในใจนะครับว่าครูจะเอาอะไรคูณสี่ หก สามก็ต้องทำไม นะครับคอรนอคือจำนวนจริงที่ทำไมครับน้อยที่สุดที่สามตัวนี้หารลงตัวถูกไหมนะครับสิบสองได้ไหม แต่สมมติว่าบางคนบอกยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ทำไมครับมันไม่น้อยที่สุดถูกปะใช่สามตัวนี้หารยี่สิบสี่ลงตัวนะครับแต่ทำไมครับ สิบสองก็พอแล้วนะครับเพราะสิบสองน้อยสุดนะครับสี่ก็หารสิบสองลงตัวใช่ไหมครับหกก็หารสิบสองลงตัวสามก็หารสิบสองลงตัวนะครับเพราะนั้นคอรนอคือสิบสองคูณสิบสองคูณนะนะครับ คูณทั้งสองข้างของอสมการนะครับเวลาคูณครูก็ตะลุยคูณเลยนะครับอย่าลืมนะด้านซ้ายนะครับมันเป็นอยู่ในรูปผลบวกใช่ไหมครับ x บวก x ส่วนสี่นะครับบวกกับอะไรบวกกับลบนะครับของอะไรครับ ห้า x บวกแปดส่วนหกนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่า เปรียบเสมือนมีวงเล็บใส่วงเล็บไว้ก็ได้จะได้ชัวร์นะครับแล้วนักเรียนค่อยคูณสิบสองเข้าทั้งสองข้าง นะครับเวลาคูณเนี่ยก็ตัดนี้ได้เห็นไหมสิบสองตัดกับสี่ใช่ไหมครับก็จะเหลือสาม ใช่ไหมครับเพราะนั้นแปลว่านักเรียนเอาสามคูณเข้าไปที่ x ถ้าสิบสองตัดกับหกจะเหลืออะไรเหลือสอง แปลว่านักเรียนก็ต้องเอาสองคูณเข้าไปตรงนี้ นะครับแค่นั้นเอง อ่ะ ส่วนตรงนี้สามกับสิบสองก็ตัดเหลือสี่แปลว่าสี่นักเรียนก็ต้องคูณตัวนี้ นะครับตัวนี้คือตัวเดียวนะวงนะครับสองก็ต้องคูณ ห้า x บวกแปด สามก็ต้องคูณ x เพราะนั้นบรรทัดต่อมานักเรียนก็จะได้อย่างนี้ครับ สาม x นะครับลบด้วยอะไรครับสองคูณกับ ห้า x บวกแปดนะครับมากกว่าอะไรครับสี่คูณกับ สอง x ลบเก้านะครับ ทีนี้เวลานักเรียนสำคัญตรงเนี้ยที่นักเรียนมักจะผิดเวลานักเรียนคูณนะครับลบสองอยู่หน้าวงเล็บ แปลว่าลบสองต้องทำไมครับแจกแจงเข้าไปทั้งสองที่ นะครับไม่ใช่เอาสองไปคูณอย่างเดียวนะนะครับเพราะนั้นเรียนจะได้นะครับ สาม x ลบอะไรลบ สิบ x แล้วก็ลบสิบหกนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเป็น แปด x ลบสามสิบหก อ่ะคิดเลขให้เสร็จสรรพนะครับเหมือนเดิม มี x มี x จับให้มันอยู่ด้านเดียวกันนักเรียนจะย้ายฝั่งไหนก็ได้นะครับอ่ะในที่นี้ครูย้ายมาฝั่งซ้ายนะครับ เอาตัวแปรไว้ซ้ายตัวเลขไว้ขวาเพราะนั้นแปลว่า แปด เอ็กซ์ ย้ายมาเป็นลบ แปด เอ็กซ์ นะครับ นะครับ สาม เอ็กซ์ ลบ สิบ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็เอาแล้วก็ลบ แปด เอ็กซ์ นะครับส่วนลบ สิบหก ย้ายไปบวกเป็นบวก สิบหก ขวามือ ถูกไหม นะครับไอตัวนี้ สาม เอ็กซ์ ลบ สิบ เอ็กซ์ ได้ลบ เจ็ด เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นบวกย้ายมาเป็นลบ ลบ สิบหก ย้ายมาเป็นบวกเห็นไหม บวกเป็นลบลบเป็นบวกเครื่องหมายไม่เปลี่ยนเลยนะนะครับถ้าไม่ใช่คูณหารนะไม่ต้องไปเปลี่ยนมาตอนนี้นักเรียนได้ลบ สิบห้า เอ็กซ์ มากกว่าอะไรครับ มากกว่าลบ ยี่สิบ ถูกไหมนะครับอ่ะ ตอบครูสิครับ ย้ายลบ สิบห้า ไปขวามือนะครับกลับเครื่องหมายไหม ตอบในใจนะครับตอบในใจอยู่บ้านตอบเองนะครับ นะครับคิดก่อนนะครับ ก่อนที่ครูจะเลื่อนเฉลยต่อไปนะฮะนะครับ กลับนะกลับนะนะครับเพราะตัวที่เรียนย้ายไปเป็นอะไรเป็นจำนวนจริงลบนะครับเพราะนั้นแปลว่านักเรียนก็จะได้ครับ x น้อยกว่าอะไรครับ ลบยี่สิบหารด้วยลบสิบห้าทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำซะ ลบลบเป็นบวกอยู่แล้วเนาะนะครับเพราะนั้นนักเรียนได้เลยครับเอาห้าหารนะห้า สี่ ยี่สิบ ห้า สาม สิบห้าเพราะนั้นก็เป็นสี่ส่วนสาม x น้อยกว่าสี่ส่วนสามจบคำตอบของสมการนี้คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่า สี่ส่วนสามนะครับโอเคไหมครับ อ่ะนะครับ อันนี้นักเรียนก็ตัวอย่างที่สี่นักเรียนครูค้างไว้ตรงนี้เนาะนะครับนักเรียนลองไปทำดูนะครับลองนั่งทำเองนะครับแล้วดูแล้วเดี๋ยวคราวหน้าพอครูสอนนักเรียนก็มาดูเฉลยว่ามันตรงไหมนะครับ อ่ะโอเคนะครับวันนี้เราก็เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาต่อกันนะครับโอเคนะนะครับเนี่ยเดี๋ยวครูจะเลื่อนให้ดูเออไม่ได้เดี๋ยวถ้าเลื่อนไปเลื่อนจะเห็นเฉลยนะครับอ่ะเอาจบที่ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ โอเคครับเด็กๆสวัสดีครับ